สวัสดีค่ะ พี่เจนนี่เองนะคะ วันนี้นะคะที่ตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ พอดีว่าที่บ้านนะคะชอบเล่นหุ้นกันนะคะแล้วก็หลานๆเนี่ยก็เรียนจบมหาวิทยาลัย ก็เลยอยากให้ทุกท่านและก็หลานๆครอบครัวในคนในครอบครัวนะคะ ได้ดูคลิปนี้เพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์ในการ ไปเล่นหุ้นแล้วก็ในการ พัฒนาตนเองในเรื่องการวางแผนทางการเงินนะคะ ลองฟังดูนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ พี่ชื่อเจนนี่นะคะ จบการศึกษาจาก มหาวิทยาลัยรามคำแหงบริหารการเงินและการธนาคาร ทำงานอยู่ที่ธนาคารเนี่ยประมาณ 13-15 ปีนะคะทั้งหมด แล้วก็ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาทางการเงินอยู่ที่บริษัท AIA ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากเอาความรู้ที่พอมีสำหรับตัวเองนะคะมาถ่ายทอดให้หลานๆแล้วก็เพื่อนๆผู้ใหญ่ฟังก็ได้เด็กๆฟังก็ดีนะคะลองฟังดูนะคะว่า เข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์หรือ เขียนอะไรมาถามได้นะคะถ้า พี่เจนนี่ตอบได้จะตอบให้นะคะ วันนี้ขอแทนตัวเองว่าเป็นอาโกแล้วกันนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ EP 1 นะคะชื่อตอนครอบครัวฉันต้องรอดจากโควิดค่ะ อาโกนะคะก็อยากจะบอกว่าเคล็ดลับในการ ออมเงินของเราควรจะทำยังไงในยุคโควิดหรือในยุคอื่นๆก็แล้วแต่นะคะ ที่เราจะต้อง มาเรียนรู้กันเนี่ย เพื่อที่หนูจะได้ไปวางแผนทางการเงินให้กับตัวเองและก็ ครอบครัวของหนูด้วย ลองฟังดูนะคะว่าพวกหนูเข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจอย่าลืมถามอาโกมาได้นะคะ อาโกจะบอกว่าที่วันนี้อาโกพูดเนี่ยมันก็คือ การวางแผนพีระมิดทางการเงิน ที่เขาเรียกกันว่าสามเหลี่ยมทางการเงิน สามเหลี่ยมทางการเงิน หนูเห็นไหมคะว่าทำไมมันถึงต้องเป็นรูปแบบนี้ หมายถึงการเก็บเงินของเรา ว่าเราเนี่ย ควรจะเก็บเงินในลักษณะแบบไหนเหมือนการปลูกบ้าน ถ้าหนูปลูกบ้าน เราก็ควรจะมีรากฐานที่มั่นคงใช่ไหมคะ โกกำลังบอกว่าอันนี้เนี่ย โกอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นคงทางการเงินก่อนที่เราจะ นำเงินทั้งหมดของเราเนี่ยไปลงทุนในที่ต่างๆเราควรจะนำเงินไว้ตรงไหนมากที่สุดก่อนนะคะ อันดับแรกเลยลูก ที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือเราต้องวางฐานให้แน่น ขนาดไหนครับโกที่เราจะต้องการให้มันแน่น คำถามนะคะ โกก็จะบอกว่าข้อที่1เนี่ย เราต้องเอาเงินเนี่ย เก็บไว้ใช้แต่ละเดือนให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเรา ค่าใช้จ่ายของหมดของเราคืออะไรบ้าง เรามีปัจจัย4ที่เราจะต้องใช้ในการทำงานในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ปัจจัย4ปัจจัย4นะคะ ปัจจัย4พวกหนูจำได้ไหมว่าในปัจจัย4เนี่ยมีอะไรบ้าง ที่เราต้องใช้ในปัจจุบันนะคะ ในครอบครัวของเราก็คือข้อ1อาหาร ข้อ2ที่อยู่อาศัย ข้อ3เครื่องนุ่งห่ม ข้อสุดท้าย ยารักษาโรค อันนี้เป็นพื้นฐานทั้งหมดที่เราเคยเรียนหนังสือมาใช่ไหมครับว่าปัจจัย4ของเราเนี่ยคือเราควรจะต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ เราต้องมาดูว่าค่าอาหารต่อเดือนเนี่ย เราอ่ะจะต้องเอาไปใช้จ่ายประมาณควรจะเก็บไว้เนี่ยไว้กินแต่ละเดือนเนี่ยควรละจะใช้ประมาณเดือนละเท่าไหร่ อย่างของโกนะคะโกบอกเลยว่าเดือนนึงเนี่ย1เดือนนะคะ อาโกกับ สามีนะคะก็คืออาโกกับอาเตี๋ยวของอาโกเนี่ยเราจะอยู่กัน2คน ที่บ้านครอบครัวมีแค่2คนนะคะไม่มีบุตรนะคะก็ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะ fixed cost มาก อาโกก็จะใช้กันแค่ประมาณวันละ200เบ็ดเสร็จก็400ใช่ไหมคะคูณ30วัน30วันก็คือ1เดือนถูกไหมลูก ทั้งหมดเนี่ย ในข้อที่1เนี่ย ค่าอาหารเนี่ยเราใช้ประมาณ 12,000 บาท ใช่ไหมคะ ข้อที่2ที่อยู่อาศัย ลองมาดูว่า ข้อที่2เนี่ย ที่บ้านหนูอ่ะมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าเช่าบ้านหรือว่าค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะคะรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว ของอาโกก็อยู่ที่ประมาณราวๆ 20,000 เนาะ ก็คือบางคนก็ยังต้องผ่อนบ้าน นะคะ ข้อที่3เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มก็คือเสื้อผ้าช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับอโกเนี่ยโกก็ตีให้ประมาณ 5,000 แล้วกันนะคะที่โกจะต้องเก็บเอาไว้ใช้ในการซื้อของอุปโภคบริโภคด้วยอะไรพวกนี้นะคะ ข้อที่4ยารักษาโรค ยารักษาโรคเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่เจ็บป่วยเนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียเงินใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ากรณีเราเจ็บป่วยขึ้นมาล่ะเราควรจะต้องทำยังไง มันมีหนทางที่โปรเทคตัวเงินของเราอีกหนทางหนึ่งก็คือการทำประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องทำ อันนี้นะคะของโกก็โกจะทำประกันสุขภาพสำหรับ2คน ไว้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเจ็บป่วยอะไรขึ้นมา เราก็ไม่ต้องจ่ายในเงินก้อนนั้น นะคะ ก็เท่ากับว่าโกจะบอกว่าตรงนี้โกก็ จ่ายอันนี้มันก็จ่ายเป็นรายปีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยเราก็ไม่ต้องจ่าย อันนี้ก็เราก็ตัดข้อนี้ไปแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายไปก่อนแล้วกันนะคะอันนี้เราอาจจะต้องมีเงินออมของเราที่เราออมมา หลายรอบ ทำงานมาหลายปีแล้วเราก็เก็บเงินออมตรงนี้ มาจ่ายค่าเบี้ยประกันนะ ไอ้ค่าเบี้ยประกันของเราก็ควรจะอยู่ที่ 10% ของรายได้ สมมุติว่าตอนนี้หนูมีรายได้เดือนละ 20,000 สมมุตินะคะ ต่อปีหนูก็จะมีรายได้ 240,000 หนูก็ควรจะซื้อประกันอยู่ที่ประมาณ 24,000 ใช่ไหมคะ อันนี้หนูต้องทำงานไปก่อนสักประมาณ1ปี2ปีหนูก็รีบทำประกันนะแต่ถ้าบางครอบครัวเขามีเงิน ครอบครัวไหนที่มีฐานะก็ รีบเอาเงินมาจ่ายตรงนี้ไว้ก่อนนะคะเพื่อ ที่เราจะได้ไม่ต้องมาจ่ายเงินก้อนใหญ่ของเรา นะ ทีนี้เรามาดูว่าค่าใช้จ่ายของโกเนี่ยต่อเดือนเนี่ยคือทั้งหมด บวกกันนะ 32,000 37,000 12,000 20,000 32,000 37,000 รายได้ต่อเดือนของโกคือประมาณ 37,000 นะคะ โกก็จะต้องมีเงินเนี่ย สมมุติว่าตอนนี้อาโกมีรายได้ต่อเดือน2คนนะคะทำงานทั้งคู่ ว่าเราก็ควรเก็บเงินตรงนี้ไว้ที่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ให้มันครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายสักประมาณ3เดือน สมมุติว่าโกมีรายจ่ายอยู่ที่ 37,000 โกก็ควรจะมีเงินอยู่ในบัญชีออมทรัพย์เย็นๆเนี่ยประมาณ100,000ละ ตรงนี้นะคะเราควรจะมีตรงนี้ 100,000 บาทละ ก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เพื่อที่จะ protect แล้วก็ กดเงินสะดวกสบายหรือว่ามีการโอนชำระออนไลน์อะไรกันอย่างสะดวกสบาย ไม่ควรมีมากเกินกว่านี้ด้วยนะคะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะควบคุมการเงินเราไม่ได้เราอาจจะ ตอนนี้หนูก็รู้ว่าการโอนแอปมันง่ายมากเราจะไม่รู้ตัวเราเองเลยว่าเราใช้จ่ายไปเดือนเดือนหนึ่งกี่ครั้ง เคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะคะ หนูควรจะต้องทำบันทึกประจำวันว่าวันนี้หนู ใช้เงินไปเท่าไหร่ รายรับหนูมีเท่าไหร่และมีรายจ่ายหนูมีเท่าไหร่หนูควรจะมีสมุดบันทึกประจำเดือนของหนูนะคะ หรือสมุดบันทึก planner อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะบันทึกว่าวันนี้หนูใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ ทีนี้พอหนู วางเงินไว้ตรงนี้ 100,000 แล้ว โกก็จะบอกว่าอันดับที่2เงินเรา ควรจะอยู่ในกองนี้ที่ประมาณเท่าไหร่ รายได้หนูต้องดูด้วยว่ารายได้หนูอยู่ที่เท่าไหร่ วันนี้เงินในบัญชี ของโกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 ใช่ไหมคะ โกใช้เดือนละ 35,000 ปรากฏว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยโกก็จะเหลืออยู่ที่ถ้าตอนนี้รายได้โก2คนอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถ้วนๆเลยนะคะเอาง่ายๆ โกก็ควรจะมีอยู่ในบัญชีมีเงินเหลืออยู่ประมาณเดือนละ 50,000 บาทนะตีไปประมาณ 50,000 หรือว่าประมาณ 60,000 ดี ประมาณ 60,000 แล้วกันนะคะ 60,000 ของโกเนี่ย เหลืออยู่ 60,000 บาท โกอยากจะเอาไปทำอะไรดี บรรทัดที่2เนี่ย มันคือการวางแผนทางการเงิน ที่ มีสภาพคล่อง ไม่มากและมีผลตอบแทนที่ค่อนข้างมั่นคง ตรงนี้นะคะ เราอาจจะฝากไว้ในกองทุน หรือ ซื้อตราสารหนี้ ตราสารหนี้คืออะไรครับ ตราสารหนี้ก็คือ เช่นพันธบัตรรัฐบาล การหุ้นกู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หรือว่าพวกหนูเนี่ยบางทีหนูอาจจะไม่รู้จักหนูก็ ลงทุนในบัญชีลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ก็ได้ค่ะ เราให้ทางธนาคารดูแล นะคะ ข้อที่3พอเราเงินเหลือใช่ไหมคะ ลงทุนในหุ้นลงทุนในบิตคอยน์ แล้วก็ในส่วนของ ลงทุนในทองคำนะคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทางการเงิน ลองมาดูว่า 60,000 ของโกเนี่ยโกจะบริหารเงินยังไงเนาะลองดู ถ้าเป็นโกเนี่ยโกจะเอาเงินเนี่ยฝากไว้ใน อันนี้นะคะไม่เกี่ยวกันนะเงินในบัญชีออมทรัพย์โกยังอยู่ที่ 100,000 บาทเหมือนเดิม แต่ว่าเงินเหลือของโกในแต่ละเดือนเนี่ย สมมุติว่าโกมีเหลืออยู่ 60,000 บาท โกจะฝากเงินไว้ในกองทุนตราสารหนี้และ กองทุนตราสาร ที่เป็น T+1 ก็คือ T+1 หมายความว่า วันนี้เราถอนกองทุนมาเนี่ยพรุ่งนี้เราถึงได้เงิน อย่างนี้ค่ะเขาเรียกว่า T+1 อันนี้ผลตอบแทนจะค่อนข้างดีกว่าฝากบัญชีออมทรัพย์ เช่นสมมุติว่าเราไปธนาคาร สักธนาคารหนึ่งนะคะ เราก็เลือกบอกเขาเลยว่าเราขอเปิดบัญชีกองทุนตราสารหนี้เพื่อที่จะ เราก็ไม่ต้องบอกอะไรว่าเพื่ออะไรเราบอกขอว่าขอเปิดบัญชีตราสารหนี้นะคะ เราก็ฝากไว้ในบัญชีนี้เพื่อเป็นการพักเงินของเราเก็บไว้ อันนี้จะได้ดอกเบี้ยอยู่ประมาณบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ประมาณ3เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ เป็นที่พักเงินของเด็กๆไปนะ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยพวกหนูยังไม่รู้ว่ายังไม่มั่นใจว่า หนูจะซื้อหุ้นตัวไหนหนูยังคิดไม่ได้หนูยังแบบตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าหนูมีเงินอยู่แค่น้อยนิด โกขอแนะนำก่อนเลยนะว่าทุกคนควรจะเอาเงินไว้ในบัญชีนี้ก่อนนะคะแล้วควรจะศึกษารายละเอียดจากการเล่นหุ้น จากหุ้นก่อนว่า เราควรจะลงตัวไหนเราคิดว่าถึงจะแบบ ให้เงินเรามั่นคงขึ้นนะคะ ก็ จบ สามเหลี่ยมทางการเงินก่อนแล้วนะคะ EP นี้ก็คือ ก็อธิบายกันถึงแค่ว่า โควิดเราต้องรอดอย่างไรก็คือทุกคนก็คือที่โกเล่าให้ฟังเนี่ยคือหมายถึงว่าเราควรจะต้องวางแผนทางการเงินให้มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยม เพื่อที่จะโปรเทคเงินในครอบครัวของเรา อย่าลืมทำประกันด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดว่า โกขอทิ้งทวนอีกนิดนึงนะคะว่าที่วันนี้ต้องพูดเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยไม่คิดว่าการทำประกันน่ะมันไม่สำคัญบางคนจะบอกว่าโอ๊ยเรามีเงินเยอะเราไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ณปัจจุบันนี้ พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าประกันเนี่ยมีความสำคัญมากในยุคโควิด ที่โกบอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าวันนี้หนู เกิดมีคนในบ้านเกิดล้มป่วยลง แล้วคนคนนั้นไม่ได้ทำประกันแล้วเป็นผู้หารายได้ให้กับครอบครัวของเรา ต้องมาเจ็บป่วยลง เงินในครอบครัวของหนูจะหายไปเลยทันทีถูกไหมคะ วันนี้นะคะโกก็เลยมาปิดรอยรั่ว ของสามเหลี่ยมทางการเงินของพวกหนูว่า พวกหนูควรจะต้อง รีบ ซื้อ เพื่อโปรเทครอยรั่วของครอบครัวเราให้ได้ เมื่อปิดรอยรั่วของเราได้แล้วเราค่อยเอาเงินที่เหลือจากการโปรเทคครอบครัว ไปลงทุน ตามนี้นะคะ เชื่อโกค่ะ confirm ค่ะ จบแล้วบ๊ายบาย มีอะไรก็คอมเมนต์ สอบถามมาได้เลยนะคะ ถูกใจหรือว่ายังไง ยอมรับฟังนะคะค่ะสวัสดีค่ะ